อะไรอีกอะอะไรอีกอะ
เขาอยากกินของทะเลสดๆอ่ะ
มึงจะบอกนะที่นู่นน่ะ ยุทธยาเลยด้วย ไปตอนนี้มึงอยู่พิจิตรนะนู่นยุทธยาเลยจะไปกินอะไรไม่ไปไม่ไปไม่ไป ไม้ไปไม้ไปไม่ได้แล้วทุกคนนี่ไปไปไม่ได้จริงๆนะทุกคนขับรถจากพิจิตรมาตลาดกลางยุทธยาสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะอันนี้เราอยู่กันที่ร้านปอเป้ากุ้งเผานะทุกคนร้านตั้งอยู่ตลาดกลางกุ้งอยุธยาโอ้โหมีทองสดๆทางนั้นเลยโอ้นี่นะกุ้งตัวยังใหญ่ใหญ่เท่าฝ่ามือใหญ่กว่าหน้าไฟไอ้นางรมตัวใหญ่ยักษ์หอยแครงที่ขาวสะอาดหอยแมลงภู่โอ้โหใหญ่จังใหญ่มากๆเลยบรรยากาศร้านก็ดีอยู่ติดถนน ไปเลยครับเดี๋ยวเราพาเข้าไปด้านในกันเลยขอบอกว่าบรรยากาศร้านทางในดีมากติดริมแม่น้ำสวยงาม
เจ๊ครับเมนูแนะนำมีอะไรบ้างครับเจ๊
เมนูแนะนำก็จะมีกุ้งเผากุ้งแม่น้ำตัวใหญ่แล้วก็มีห่อหมกฟักทอง signature ทางร้านเพราะว่าประเทศไทยไม่มีใครทำมีที่ร้านที่เดียวที่ทำห่อหมกฟักทองแล้วก็ไข่ตุ๋นหม้อไฟ
นี่นี่
ต้มยำปลาช่อนทอด
ครับ
รสชาติจะแซ่บอร่อยแล้วก็หอยนางรม
ครับ
หอยนางรมสุราษฎร์ตัวใหญ่ๆ
ครับ
จัดมาเลยครับเจ๊เจ๊เขาบอกว่าน้ำจิ้มที่เนี่ยเด็ดที่สุดเลยมาแล้วครับมาแล้วเจ๊ก็มาเสิร์ฟเองลูกน้องเสิร์ฟด้วยโอ้โหสุดยอดมากโอ้โหจานโตมากเลยมาแล้วครับกุ้งแม่น้ำจัมโบ้เผามันเยิ้มๆเลยทุกคนเนื้อเด้งๆสุดๆเลยนะครับโอ้โหจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดไปเลยแล้วก็ใส่ปากไปเลยครับเต็มปากเต็มคำเลยทีเดียวตามด้วยหอยนางรมทรงเครื่องตัวใหญ่ๆโอ้โหพริกเผากระเทียมเจียวเข้าไปนะโอ้โหสุดยอดมาก หวานต่อไปเราจะมาลอง signature ของทางร้านนะครับห่อหมกทะเลฟักทองนะครับเจ๊แนะนำให้กินกับฟักทองนะครับจะได้เข้ากันเข้ากันจริงๆเมนูนี้ให้ไฟเป็นคนชิมนะเออมันบอกว่าอร่อยมากเลยต่อไปก็จะเป็นเซตกุ้งเผานะครับนี่ได้หลายตัวมากเลยเดี๋ยวไฟเป็นคนชิมอีกแล้วโอ้โหตกลงใครพามาใครได้กินเนี่ยทุกคน
ก็คนอยากกินก็ต้องได้กินสิทิว
แล้วมันรสชาติเป็นยังไงมันอร่อยไหมอ่ะ
อ่าเดี๋ยวแกะให้กินเดี๋ยวแกะให้กิน
อ่าโอ้โหยังยังโอ้โหอร่อยมากเลยไร้ที่ติหัวกุ้งก็ยังกินได้โอ้โหมันสุดยอดเมนูต่อไปเป็นต้มยำน้ำข้นปลาช่อนทอดนะทุกคนโอ้โหรสชาตินัวมากเลยต่อไปเป็นหอยแครงลวกเนื้อช่างๆเนี่ยเดี๋ยวมาชิมกันน้ำจิ้มเขาเข้าที่สุดเลย
ไหนไหนขอลองชิมบ้างสิและนี่ก็คือส้มตำป่าทับทิมทอดจ้า เป็นที่แรกที่ได้กินเลยรสชาติอร่อยมาก
จะรออะไรล่ะครับก็โซยกันสองคนไปดีครับโอ้โหจุกๆกันทุกคนและนี่ก็คือไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟนะทุกคนที่ใครมาก็ต้องจัดต้องสั่งอ่ะทุกคนจะบอกว่ามื้อนี้อิ่มมากแล้วใครจ่ายล่ะครับน้องๆ
โอ้อิ่มแล้วครับผมเจ๊ครับผมอันเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดสามโมงเช้าค่ะปิดสี่ทุ่ม
ปิดสี่ทุ่ม
ใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ใกล้เคียงเจ๊เขาก็มีจัดส่งด้วยนะส่วนใครที่จะมาร้านปอเป้ากุ้งเผานะครับก็จับ จี พี เอส มาได้เลยสำหรับวันนี้ใครจ่ายนะหรอก็คือไอ้ฝ้ายไงคนที่อยากกิน